ถ้าคุณคิดที่จะเอาชนะใจคน การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองคือสิ่งแรกที่คุณต้องไม่พลาดนะคะ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก แล้วก็อย่าบอกว่าคุณไม่แคร์ว่าใครจะมองคุณยังไง เพราะถ้าคุณคิดแบบนั้นเนี่ย ก็ลืมไปได้เลยเรื่องที่จะเอาชนะใจคน และก็ลืมไปได้เลยนะคะ เรื่องที่จะประสบความสำเร็จ เอาละค่ะ แล้วคุณจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองได้ เอาเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ เรื่องของการแต่งตัวนั่นเองค่ะ เรื่องของการแต่งตัวแล้วก็การมีบุคลิกภาพที่ดี การแต่งตัวที่ดีถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ยการแต่งตัวที่ดีก็คือ การแต่งตัวภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิกน่ามอง แล้วก็เข้ากับกาลเทศะ และก็ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง ถือว่าคุณยังแต่งตัวไม่ดูดี ก็ให้พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้หลัก 5 ข้อที่ได้พูดบอกไป แล้วทุกครั้งที่ก่อนจะออกจากบ้าน ก็ให้คิดว่าคุณจะออกไปเจอใครที่ไหนก็ได้ คุณอาจจะไปเจอคนสำคัญก็ได้ หรือว่าอาจจะไปเจอคนที่คุณชอบ คนที่คุณสนใจ หรือว่าเขาอาจจะให้โอกาสดีๆกับคุณก็เป็นได้ ดังนั้นนะคะ การแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน จะไปทำอะไร หรือว่าจะไปเจอใคร นี่คือกฎของคนสำเร็จนะคะ คุณจะต้องไม่พลาดที่จะสร้าง first impression แต่การแต่งตัวมันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแต่งตัวที่ดูดี มันดึงดูดสายตาของคนได้แค่แวบหนึ่ง แต่สิ่งที่จะดึงดูดสายตาของคุณต่อไปก็คือ บุคลิกภาพของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดี วางตัวดี การนั่งการยืน การเดินที่สง่างาม ทีนี้ค่ะมาดูเคล็ดลับที่จะทำให้คุณนั้นดูเป็นคนสำคัญนะคะ แล้วคำถามคือบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องดูเป็นคนสำคัญด้วย ก็เพราะว่าคนสำคัญค่ะ คุณจำไว้นะคะว่าคนสำคัญจะได้รับความสำคัญ คนสำคัญจะได้รับความสำคัญก็คือจะมีคนมาชอบ มาให้ความสนใจ มาพูดมาจา แล้วก็มาแสดงออกกับคุณอย่างให้เกียรติ และเขาก็จะเอาโอกาสดีๆมาให้กับคุณด้วย ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องดูเป็นคนสำคัญ ไม่ใช่แค่อยากจะได้รับความสำคัญ แต่ทำตัวให้คนอื่นมองข้ามนะ ทีนี้ค่ะ การทำตัวให้ดูเป็นคนสำคัญทำยังไง อย่างแรกข้อที่1ก็คือการยิ้มเก่งนะคะ ยิ้มเก่ง แต่ไม่ใช่ว่ายิ้มให้ทุกคนแบบง่ายดาย ลองสังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ คือพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยยิ้มให้ใครแบบเกลื่อนกลาด แต่นั่นไม่ใช่การแสดงบุคลิกที่แบบเย่อหยิ่งหรือว่าถือตัวนะคะ แต่มันคือการแสดงบุคลิกภาพที่บอกว่าฉันน่ะคือคนสำคัญ ดังนั้นฉันจึงวางตัวที่ให้สุขุม ลุ่มลึก และก็ระมัดระวัง ดังนั้นนะคะ เพื่อให้คุณดูเป็นคนสำคัญเนี่ย คุณก็จงวางตัวให้ดูสุขุม ลุ่มลึก และก็ระมัดระวัง ไม่ต้องเดินยิ้มไปทั่วให้กับคนทั่วไป เพราะว่าอยากให้คนเนี่ยรู้สึกว่าฉันนี่กันเองแบบสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆนะคะ สามารถคุยกับใครก็ได้ง่ายๆ ไม่นะคะ จงเก็บรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของคุณเอาไว้ แล้วก็ยิ้มให้กับคนที่คุณอยากจะให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยพิเศษจริงๆ แล้วคุณจะไม่ใช่แค่ดูเป็นคนสำคัญ แต่จะดูน่าค้นหา จะดูมีเสน่ห์ และก็ดึงดูดสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ก็คืออย่าคุยกับใครนานเกินไป เหมือนกับว่าคุณไม่มีอะไรทำ คนสำคัญนะคะ เขาย่อมที่จะมีเรื่องสำคัญต้องทำ และเวลาของเขาก็ย่อมมีค่า ดังนั้นเขาจะไม่มายืนคุยกับใครนานๆ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนชวนคุย เขาอาจจะคุยด้วยตามมารยาท อาจจะคุยด้วยตามมารยาทนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ายืนคุยไปเรื่อยเปื่อย เพราะคนสำคัญมักจะมีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ ข้อ3ค่ะ พูดเรื่องสำคัญ อย่าเน้นแต่คุยเรื่องไร้สาระนะคะ คุณว่าอย่างคนสำคัญมีเวลาคุยเรื่องไร้สาระไหมคะ แน่นอนค่ะ เขาไม่มีหรอกค่ะ ถือว่าอาจจะมีเวลาเขาก็ไม่ชอบที่จะคุยเรื่องไร้สาระอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเจอคนที่ชวนคุยเรื่องไร้สาระ แล้วคุณไปไร้สาระกับเขา เขาก็ยังไงอะ เขาก็อาจจะมองคุณว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญในทันทีก็ได้ แล้วยังไง ต้องทำยังไง คุณก็ต้องพยายามค่ะ พยายามเลี่ยง อย่างเช่น อาจจะตัดบทด้วยการไม่โต้ตอบอะไรมาก ต่อมาข้อที่4นะคะ ก็คืออย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไป คนสำคัญเขาจะวางตัวให้ดูดีและก็เหมาะสม เขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปบอกใครง่ายๆนะคะ เขาจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็วางตัวให้ทุกคนเนี่ยให้เกียรติ ดังนั้นเรียนรู้นิสัยของคนสำคัญข้อนี้ไว้ด้วย แล้วก็อย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไป ต่อมาข้อที่5ค่ะ ก็คือในการสนทนาเนี่ยก็ให้เป็นฝ่ายบอกลาก่อนนะ เพราะว่าคนสำคัญเขาจะไม่ยืนคุยกับใครจนอีกฝ่ายขอตัว เขาจะเป็นฝ่ายขอตัวก่อน ดังนั้นเมื่อคุณสนทนากับใครจนกระทั่งเริ่มจะยืดยาวแล้ว ก็ให้หาจังหวะขอตัว ไม่ว่าจะสนทนาในบทสนทนาเนี่ยจะรู้สึกว่าสนุกสนานแค่ไหนก็ตาม คุณจะต้องทำให้เขาอยากคุยกับคุณอีก และต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจในตัวคุณเมื่อเจอกันครั้งแรก ก็ให้คุณจำกฎ3ข้อนี้ไว้เลยนะคะ นั่นก็คือการถาม การชม แล้วก็การถ่อมตัวค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ในการสร้างความประทับใจของการทำความรู้จักกันครั้งแรกที่ได้ผลมากที่สุด การที่จะทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเรานะคะ แต่มันคือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง จำกฎข้อนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ ถาม ชม และถ่อมตัว มาดูที่ข้อแรกกันก่อน คือการถามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขารู้สึกดี คุณจะต้องถามเรื่องของเขามากกว่าพูดเรื่องของตัวเอง การถามมันคือการแสดงความสนใจ มันทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกสำคัญ และก็รู้สึกชอบคุณอย่างไม่มีเหตุผลด้วย และแน่นอนค่ะ คุณก็ไม่ได้อยากจะรู้เรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่เนาะ แต่ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ ก็ไม่ควรที่จะรู้ว่าคุณก็ไม่ได้สนใจเขาจริงๆ เขาควรที่จะคิดตรงกันข้ามว่า คุณน่ะสนใจในตัวของเขามาก ดังนั้นจงถามเรื่องของเขาด้วยท่าทีที่แบบสนอกสนใจอยากรู้อยากเห็นนะคะ ต่อมาข้อที่2ก็คือการชมค่ะ คำชมมันคืออาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจ คือใครๆก็อยากให้คนอื่นชมจริงไหมคะ เพราะมันเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ดังนั้นอย่าพลาดที่จะใช้อาวุธข้อนี้นะคะ การชม ทำไม่ยากหรอก แค่ชมอย่างจริงใจเนี่ยแหละ ยาก การชมไม่ใช่เรื่องยาก แต่การชมแบบจริงใจ ยากตรงนี้แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะชมคนอื่น ก็จะต้องชมอย่างจริงใจ ให้มองหาข้อดีเกี่ยวกับตัวเขาให้เจอ อย่าชมไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ต่อมาคือการถ่อมตัว คือไม่ว่า จะคนที่เหนือกว่าคุณหรือว่าด้อยกว่าคุณไม่มีใครค่ะ ชอบที่จะให้คุณโม้โอ้อวดไปเรื่อย เพราะฟังแล้วมันรู้สึกหมั่นไส้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณเพิ่งรู้จักกับใครก็ให้ถ่อมตัวไว้ก่อน ถ่อมตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทำตัวต่ำกว่าคนอื่นนะ แค่ไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่นก็เท่านั้นเองค่ะ กับคนที่เหนือกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะชมคุณเพราะว่า คือคนระดับนี้นะบางคน คือเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าพวกเขาฉลาด ดังนั้นคุณจะต้องฉลาดกว่าพวกเขาด้วย ถ้าเขาชมคุณแบบชมเยอะมากเลย หรือว่าเป็นฝ่ายพูดเองว่าคุณเนี่ยดีกว่าเขาแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้นะ ให้ถ่อมตัวเขาไว้ค่ะ อย่าโอ้อวดตัวเอง หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นพวกประเภท หลงตัวเอง แล้วเขาจะรู้สึกไม่ชอบคุณนะคะ ซึ่ง ส่วน คนที่เขาด้อยกว่าคุณเนี่ย สิ่งที่อย่าไปแตะต้องเลยก็คือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณนะ ทีนี้ก็อย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่าเขา อย่าพูดเรื่องที่คุณอะเหนือกว่าเขา ให้เน้นพูดเรื่องที่เขาอะดีกว่าคุณ หรือว่าเหนือกว่าคุณ หรือว่าอะไรก็ได้ ต้องหาให้เจอนะคะ เพราะคนประเภทนี้ จะมีปมด้อย เขาอาจจะเคยโดนดูถูก คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะ จำไว้ว่ากลยุทธ์เนี่ยคือพูดเพื่อเอาใจเขา ไม่ใช่พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอง นี่แหละค่ะ คือสุดยอดเคล็ดลับที่ทำให้คนอื่นชอบคุณ เคล็ดลับข้อต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้คนชอบคุณ คุณก็จะต้องฟังให้มากกว่าพูด คุณเคยสังเกตเห็นว่า คนรวยหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาพูดมากจนไม่มีใครอยากฟังไหมคะ น้อยมากที่จะเห็นเนาะ แล้วคุณเคยเห็นคนพวกนี้แบบทนฟังคนอื่นไม่ได้ไหมคะ แล้วก็เถียงชอดๆๆน้อยมากเช่นกัน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยฉลาดไงคะ เขารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วคนจะชอบและคนไม่ชอบ ดังนั้น ฝึกทำตัวแบบคนสำเร็จ ฝึกที่จะฟังมากกว่าพูด อย่างแรกนะ ไม่ว่าเราจะพูดกับใคร ก็ให้เขาน่ะเป็นฝ่ายพูดก่อน ให้เราเป็นฝ่ายพูดที่หลัง นี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติคู่สนทนานะคะ การให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายเริ่มสนทนา ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าเขาเนี่ยอยากคุยเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าไปคุยในเรื่องที่เขาไม่ได้สนใจ แล้วก็มันจะทำให้เขาเบื่อได้ ข้อต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องรู้จักการสร้างเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเพื่อนแท้เนาะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนแท้หรือว่าเพื่อนตาย แต่ หมายถึงอย่างน้อยค่ะ เราจะต้องมีเพื่อนหรือว่าจะต้องมีมิตรสหายที่คบค้าสมาคมกัน ก็เพื่อเอาไว้แลกเปลี่ยน เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างเครือข่ายและก็สร้างโอกาสให้กับตัวเอง หรือว่าเพื่อผลประโยชน์อะไรที่เราคาดหวังก็ตามแต่นะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มฝึกสร้างเพื่อน ทำให้คนที่เจอเนี่ยอยากที่จะเป็นมิตรกับคุณ และเทคนิคที่อยากจะพูดถึงก็คือการสนทนากับคนอื่นให้ได้อย่างราบรื่นนะคะ และเคล็ดลับนั้นก็ไม่ได้ยาก ข้อแรกเลย การสนทนาที่ราบรื่นนั้นจะต้องเริ่มจาก การคุยถูกคอกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าสามารถคุยเรื่องเดียวกันได้ คุยแล้วรู้สึกสนุกถูกคอนะคะ ดังนั้น หัวข้อที่เริ่มในการคุยเนี่ยถือว่าสำคัญมาก คุณจะต้องเริ่มคุยเรื่องที่เขาชอบ เรื่องที่เขาสนใจ แล้วก็ไม่น่าเบื่อ ไม่ใช่ว่าคุยแต่เรื่องที่คุณอยากคุยนะ แต่ให้คุณคุยเรื่องที่เขาอยากคุยแทน ลองสังเกตดูว่าเขาเนี่ยน่าจะชอบอะไร สนใจอะไร แล้วก็เปิดประเด็นนั้นเลย แล้วอีกเรื่องนึงที่สำคัญนะคะ ให้หาหัวข้อที่คุณและเขาน่าจะเห็นด้วย แบบรู้สึกว่าชอบเหมือนกันน่ะ น่าจะเห็นด้วยกัน แล้วก็ หลีกเลี่ยงหัวข้อที่มีโอกาสที่แบบมีความคิดเห็นที่แตกต่างขัดแย้งหรือว่าจะต้องมาถกเถียงกัน แล้วทีนี้นะคะ จุดอ่อนของคนเนี่ย จุดอ่อนของคนก็คือเราชอบคนที่เห็นด้วยกับเรา เป็นพวกเดียวกันกับเรา แล้วเราจะไม่ชอบคนที่ขัดแย้งกับเราตั้งแต่แรก ดังนั้นคุณจะต้องเอาจุดอ่อนนี้มาใช้เอาชนะใจคนให้ได้ เอามาใช้สร้างเพื่อนได้เยอะแยะมากมายเท่าที่คุณต้องการ คุณทำให้ใครก็ตามชอบคุณได้ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวเป็นพวกเดียวกับเขา และคนที่จะได้ประโยชน์ไม่ใช่เขา แต่มันคือคุณนะคะ แล้ววิธีต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้คนอื่นชอบคุณ คุณจะต้องจำชื่อ จำรายละเอียดของคนคนนั้นให้ได้ด้วย และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจำได้ เขาก็จะต้องรู้สึกประทับใจ เพราะคุณสามารถจำชื่อเขาได้ และก็สามารถจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้ มันก็จะทำให้เขารู้ว่าเขาเนี่ย เฮ้ย เขาเป็นคนสำคัญนะ เขาเป็นคนสำคัญของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องบอกเขาเลย และนี่แหละค่ะ คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจในทุกครั้งที่เจอกัน เมื่อเขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นคนสำคัญของเขาด้วยเช่นกัน เพราะไม่มีใครลืมคนที่จำเราได้เป็นอย่างดีแน่นอน แต่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าคุณไม่จดจำชื่อและรายละเอียดของใครเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสำคัญ คุณก็ไม่มีทางทำให้คนอื่นประทับใจได้ด้วยเช่นกัน แล้วเทคนิคต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของการทักทายและก็บอกลาค่ะ การทักทายและก็การบอกลาดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากใช่ไหมคะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มักที่จะมองข้ามด้วย แต่ความจริงแล้วคือว่าคุณสามารถทำให้ใครบางคนประทับใจได้ ตั้งแต่คุณทักทายเขา แล้วก็ทำให้เขาประทับใจได้ยิ่งกว่านั้นตอนที่คุณบอกลาเขาด้วย แล้วอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดีล่ะ ซึ่งนั่นก็คือความรู้สึกสำคัญยังไงล่ะคะ ความรู้สึกสำคัญ ซึ่งคนทั่วๆไปอาจจะแค่พยายามทำให้คนสำคัญของเรารู้สึกสำคัญ แต่คนที่ประสบความสำเร็จ จะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบนั้น พวกเขาถึงสามารถเอาชนะใจคนได้แบบเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเริ่มที่การทักทายทุกคนให้พวกเขารู้สึกดี แล้วสิ่งแรกที่ต้องจำไว้ก็คือ อย่าหยิ่งนะคะ อย่าหยิ่ง คนที่คุณคิดว่าไม่สำคัญอาจจะสำคัญก็ได้ เพราะวันหนึ่งเขาอาจจะมีส่วนช่วยเหลือคุณ ดังนั้นอย่ามองข้ามคนที่ไม่สำคัญในตอนนั้น และที่ขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครนานหรือว่าไม่นาน คุณก็จะต้องทิ้งความรู้สึกสำคัญเอาไว้ให้เขาตอนที่บอกลากันด้วย ดังนั้นจำเอาไว้นะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะคุยกับคนที่สำคัญกว่าคุณ หรือว่าคุณเนี่ยสำคัญกว่าเขา คุณก็จะต้องทำให้เขารู้สึกว่า เขาเนี่ยสำคัญ